สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะปัจจุบันเรื่องของการครองตัวเป็นโสดของสาวๆในสังคมไทยเนี่ยดูเหมือนเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะคะ
ครับ
เนื่องจากว่าสาวๆในกรุงเทพโดยเฉพาะอย่างยิ่งสาวๆในพื้นที่ในเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพมหานคร
อา
มีข้อมูลบอกค่ะว่าสาวๆในวัย 25-41 ปี ครองตัวเป็นโสดกันอยู่ถึง 20% ทีเดียวค่ะ
แล้วก็ข้อมูลยังบอกด้วยนะครับว่าผู้หญิงวัยอายุ 40 ปีขึ้นไปเนี่ยครองตัวเป็นโสดแบบยาวตลอดชีวิตเนี่ย <laughs> เพิ่มมากขึ้นทุกทีด้วยนะครับทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นครับว่าผู้หญิงในปัจจุบันดูแลตัวเองได้มากขึ้น
ค่ะ
และพวกเธอเนี่ยยังหวงความเป็นโสดเหมือนๆกับหนุ่มๆเลยนะครับ
ก็มีข้อมูลจากการวิเคราะห์ของบริษัท Meet and Lunch ค่ะเป็นบริษัทจัดหาคู่มืออาชีพ
ครับ
คาดการณ์ถึงจำนวนประชากรในอีก 10 ปีข้างหน้านะคะ พบข้อมูลน่าสนใจทีเดียวค่ะ เขาบอกว่าในปี 2563 ประเทศไทยเนี่ยจะมีผู้หญิงมากกว่าผู้ชายถึง 1,500,000 คน บางคนถึงกับอ้าปากหวอเลยทีเดียว โดยเฉพาะผู้หญิงตัวคนเดียวจะมีเพิ่มมากขึ้นนะคะตัวเลขเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
ครับ
5,600,000 คนค่ะ ในจำนวนนี้ก็จะรวมผู้หญิงที่เป็นม่ายแล้วก็ผ่านการหย่าร้างมาแล้วด้วยค่ะ
สอดคล้องกับข้อมูลสถาบันวิจัยประชากรและสังคมมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับที่เปิดเผยสถิติการจดทะเบียนสมรสพบว่าการแต่งงานของคนรุ่นใหม่เนี่ยมีแนวโน้มลดลงนะครับโดยในปัจจุบันคนในช่วงวัยทำงานอายุระหว่าง 25-41 ปีเนี่ยจะอยู่เป็นโสดมากกว่าคนรุ่นก่อนอย่างเห็นได้ชัด
ค่ะ
ขณะที่ครอบครัวในปัจจุบันก็จะมีขนาดเล็กลงนะครับก็คือแยกไปอยู่เป็น3คนพ่อแม่ลูกนะครับหรือว่าอยู่ตัวคนเดียวมากขึ้น
ทั้งหมดนี้ก็ต่างจากสังคมไทยในสมัยก่อนมากนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพูดถึงช่วงวัยที่แต่งงานประเทศต่างๆค่ะเขามีการกำหนดอายุขั้นต่ำที่จะทำการสมรสไว้ได้เนี่ยแตกต่างกันไปตามความเหมาะสมและจารีตประเพณีของแต่ละชาติซึ่งบ้านเราประเทศไทยค่ะกำหนดอายุขั้นต่ำที่จดทะเบียนสมรสไว้ได้
ครับ อืม ครับ
17 ปีบริบูรณ์เท่ากันทั้งหญิงและชายนะคะ โดยบุพการีหรือว่าผู้ปกครองเนี่ยต้องให้ความยินยอม ส่วนประเทศอื่นๆมีกฎหมายกำหนดอายุก็ต่างกันไปดังนี้ค่ะ
มาดูกันนะครับอย่างที่ประเทศจีนเนี่ยคุณจะจดทะเบียนสมรสได้ก็ต่อเมื่อผู้หญิงอายุ 20 ปีชายอายุ 22 ปีมาเลเซียเนี่ยเท่ากันนะครับที่ 18 ปีส่วนประเทศไทยก็ 17 ปีนะครับสหราชอาณาจักรหรืออังกฤษก็ชายหญิงเท่ากันที่ 16 ปีนะครับขณะที่ลาวลดลงมาอีกที่ 15 ปีครับทั้งสองฝ่ายส่วนสหรัฐอเมริกานี่ก็แล้วแต่กฎหมายของแต่ละมลรัฐนะครับหญิงก็ตั้งแต่
ค่ะ
13 ถึง 18 ปีชายเนี่ยอายุ 14 ปีขึ้นไปส่วนเลบานอนกำหนดอายุผู้หญิงนะครับไว้ที่ 9 ขวบส่วนผู้ชายเนี่ย 13 ปีเท่านั้นครับโอ้โห
โอ้แตกต่างกันมากก็จีนนี่ก็จะสูงสุดนะคะกำหนดอายุของผู้หญิง
ครับ
20 นะคะชายก็สูงหน่อย 22 นะคะเลบานอนนี่ 9 ขวบเท่านั้นนะผู้หญิงอ่ะ
ใช่ครับก็
เด็กมากๆเลยนะคะ
อยู่ชั้นปอะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
นั่นนะสิตอนนั้นยังวิ่งเล่นอยู่เลยเล่นหมากเก็บอยู่เลยผู้ชายอายุ 13 นะคะแต่ว่าปัจจุบันไทยก็ถือว่าอยู่ระดับกลางๆอายุ
ครับ
17 ปีแต่ปัจจุบันต้องยอมรับนะคะว่าอายุ 17 ปีเนี่ยน้องๆหนูๆหลายคนก็ไม่ได้สนใจเรื่องนี้ก็เรียนก็เล่นกันมากกว่านะคะ
อา หลายคนก็บอกว่าอยากจะทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวก่อนก็แล้วแต่แต่ละบุคคลไปเนี่ยนะครับโดยเฉพาะผู้หญิงยุคใหม่ที่บอกว่าฉันไม่แต่งงานก็ได้
ค่ะ
แต่ก็ยังดีนะครับที่ผลสำรวจออกมาว่าผู้หญิงกลุ่มที่บอกว่าไม่แต่งงานก็ได้เนี่ยเป็นเพียงส่วนน้อยเท่านั้นเพราะว่าสาวๆส่วนใหญ่ ก็ยังคงต้องการคนที่จะมาแต่งงานอยู่เป็นคู่ดูแลกันไปยามแก่เฒ่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ก็มีข้อมูลเลยนะคะ
<laughs> ใช่ครับ
จากผลสำรวจบริษัทจัดหาคู่นัดเดท Exclusive ค่ะ เปิดเผยผ่านทางประชาชาติธุรกิจออนไลน์ถึงผลสำรวจ เปิดหัวใจผู้ชาย ถึงมุมมองในการเลือกภรรยาค่ะ
ครับ
สาวๆ ฟังกันไว้ให้ดี ผู้ชายเกินครึ่งของกลุ่มตัวอย่าง เขาบอกว่าเลือกคู่ครองด้วยตัวเองถึง67%ที่เหลือนะคะ
อืม
คนรอบข้างช่วยตัดสินใจอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่
ครับ
เพื่อนพี่น้อง แล้วก็สำรวจมาพบว่าผู้ชาย40%เนี่ยไม่สนใจผู้หญิงที่เคยผ่านการมีชีวิตคู่มาแล้วแต่ว่าสนใจว่าตอนนั้นที่เจอกันเนี่ยคุณจะต้องโสดจริงๆนะ
อืม จะต้องโสดจริงๆใช่ไหมครับส่วนคุณสมบัติของผู้หญิงที่ใช่สำหรับหนุ่มๆเนี่ยนะครับจากผลสำรวจแบ่งเป็นคุณสมบัติเด่นๆดังนี้ครับเริ่มจากความฉลาดโดยผู้ชายเพียงร้อยละ 3เท่านั้นครับที่เลือกเพราะว่าผู้หญิงมีการศึกษาสูงเนี่ยนะครับขณะที่เกือบทั้งหมดให้ความสำคัญกับความฉลาดทางอารมณ์ทางสังคมมากกว่าต้องการผู้หญิงที่รู้จักใช้ชีวิตอย่างถูกต้องรู้จักกาลเทศะและมีสไตล์บุคลิกโดดเด่นเป็นของตัวเองนะครับแล้วก็ผู้หญิงที่มีไหวพริบรวมถึงต้องการผู้หญิงที่ทำงานเก่งด้วยครับ
ค่ะ นอกจากนั้นนะคะมาดูเรื่องของความอ่อนโยนกันบ้างผู้ชายส่วนใหญ่เลยชอบผู้หญิงที่มองโลกในแง่ดี
อา
เรียบร้อยพูดจาน่าฟัง มีความสามารถด้านการหารายได้นะคะ
อืมครับ
ถ้าเกิดว่าใครหาเงินเก่งเนี่ยผู้ชายก็ชอบ แต่ว่าก็จะชอบคนที่รู้จักใช้เงินอย่างมีประโยชน์มากกว่านะคะ อีกทั้งผู้ชายเนี่ยชอบผู้หญิงที่ใฝ่รู้ ชอบศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ ส่วนความเป็นแม่ศรีเรือน ยุคนี้ผู้ชายอาจจะไม่ค่อยคาดหวังมากว่าผู้หญิงเนี่ยจะต้องมีเสน่ห์ปลายจวักขอแค่สามารถดูแลสามีและลูกได้นะคะ ขณะที่ผู้หญิงที่ทำกับข้าวเก่งเนี่ยผลสำรวจก็พบว่าอยู่อันดับท้ายๆหน่อยนะคะ
ใช่ครับและจากผลสำรวจนี้ยังบอกด้วยว่าผู้ชายยังคงชอบผู้หญิงที่ช่วยเตือนสติได้เป็นเพื่อนคู่คิดนะครับแล้วก็ยังชอบผู้หญิงที่เอาอกเอาใจช่วยดูแลชีวิตเขาเหมือนกับในอดีตที่ผ่านๆมาแต่ว่าในขณะเดียวกันนิสัยส่วนตัวของผู้หญิงที่ผู้ชายบอกว่าไม่ชอบเลยก็คือผู้หญิงที่ขี้หึงดูแลตัวเองไม่ได้ต้องพึ่งพิงเขาตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ ผู้ชายก็ความต้องการเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยความต้องการสูงเหมือนกันนะคะ
ครับ
แต่ว่าผู้ทำการสำรวจนะคะก็ย้ำว่าการสำรวจนี้ไม่ได้หมายความว่าผู้ชายเนี่ยจะเป็นฝ่ายเลือกฝ่ายเดียวหรือว่าผู้ชายมีอำนาจเหนือกว่าในการตัดสินใจต้องการจะให้เปิดมุมมองของทั้งคู่นะคะจะได้เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับ ก็ค่อยๆศึกษาดูใจกันไปใช้เวลาที่มีอยู่อย่างคุ้มค่าด้วยนะครับ
ค่ะ